สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยไทย7สีนะครับคือชกกันในวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะ ติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย24 PY ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับโดยผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 10:30 น.โดยประมาณนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าแลบโตโยต้าระยองพิกัด 125 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการชั่งน้ำหนักนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับฝ่ายแดงเพชรทองเก้ามา 124.8 ขาดจุด 2ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าแลบมา 127.4 ลด 2.4 นะครับก็ถือว่ามันหนักลดเยอะอยู่พอสมควรนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟ้าแลบก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับฝ่ายแดงเพชรทองเก้านี่เป็นไอโชคจากจังหวัดราชบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พัชระยิมที่ราชบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับแข้งซ้ายแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชก 121 ปอนด์เมื่อวันที่ 31 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฟ้าแลบเป็นในโชคจากจังหวัดชลบุรีฟิตซ้อมอยู่ที่โตโยต้าระยองที่จังหวัดระยองนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมปั้มตีแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มสุดนะครับแพ้2ชนะ1ฝ่ายล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรชยันโชคอมรมวยไทยที่จังหวัดชลบุรีนะครับชก 59 กิโลกรัมเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับเรทนะครับเรทยังไม่เปิดสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยเรทยังไม่เปิดนะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้ามาเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับของศึกมวยดีวิถีไทยคู่นี้ออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับฝีมือมวยดูหลากหลายกว่าวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรทองเก้าพัชระยิมครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับพิกัด102ปอนด์ต่อ101ปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อย102ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อย101ปอนด์นะครับฝ่ายน้ำเงินต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายแดง1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับฝ่ายแดงก้าวโพแดงต่อย102ปอนด์เมื่อวานมา 102.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินยุทธจักรนะครับต่อย101เมื่อวานมา 100.8 ขาด.2นะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับฝ่ายแดงก้าวโพแดงนี่เป็นในโชคจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่แสงมรกตเป็นมวยสายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ3ฟอร์มสุดนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรชงมิงสิทธินายกเจ๋งไกรลาดที่ศึกมวยดีวิถีไทยชก100ปอนด์นะครับเมื่อวันที่14ธันวาคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินยุทธจักรเป็นในโชคจากจังหวัดหนองคายนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเปาอินนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับ3ฟอร์มสุดนะครับชนะ1สะดุดแพ้2ไฟล่าสุดนี้แพ้คะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่มวยดีวิถีไทยชก104ปอนด์นะครับเมื่อวันที่28ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะสวยกว่านะครับเรทยังไม่เปิดคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับฟอร์มอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบดูมาก่อนและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลครับมาถึงคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการฝ่ายแดงคือเพชรสามารถเมืองผาภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นพิกัด122ปอนด์นะครับคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น122ปอนด์ของศึกมวยดีวิถีไทยด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรสามารถมา 122.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเหนือเพชรมา122ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงเพชรสามารถเป็นเอกชกจากจังหวัดกาญจนบุรีฟิตซ้อมอยู่ที่สสุวพัฒน์นะครับที่กาญจนบุรีนะครับเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมครบเครื่องนะครับมีน็อกมีนายเก่ากระดูกดีนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนเด็ดดวงเกียรติเข่าน้อยที่ศึกมวยดีวิถีไทยชก127ปอนด์เมื่อวันที่4มกราคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินเหนือเพชรเป็นเอกชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์กำนันเหน่งที่จังหวัดชัยนาทนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ3ฟอร์มสุดนี้แพ้รวดเลยนะครับล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่3อนุสรณ์เล็กสิทธิ์บอลสกลที่ศึกมวยดีวิถีไทยชก122ปอนด์เมื่อวันที่21ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่าเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับฟอร์มอาจจะดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่ผมชอบไปที่ความหนุ่มความสดนะครับหนุ่มสดห้าวกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยวันนี้น่าจะแจ้งเกิดพร้อมกับคว้าเข็มขัดได้สำเร็จนะครับเรทยังไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นส่วนคู่ที่4นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือปตักชัยพัชรยิมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยาย่าสิทธิ์ชอพิกัด132ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงปตักชัยมา130ขาดไป2ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินยาย่ามา133ลด1ปอนด์นะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆเหลื่อมๆนะครับฝ่ายแดงประตักชัยนี่เป็นในชกจากจังหวัดราชบุรีฟิตซ้อมอยู่ที่พัชรยิมนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่1นะครับอองจานรอสนะครับนักชกชาวนิวซีแลนด์นะครับที่พัทยานะครับเมื่อวันที่23มกราคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินยาย่าเป็นนักชกจากประเทศโมร็อกโกนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ชอที่พัทยานะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่ 1 ข่านซาอิดนะครับลูกทัพฟ้านักชกชาวปากีสถานที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยาย่าสิทธิ์ชอนะครับฟอร์มหลังสุดชนะน็อกคู่ต่อสู้มาและวันนี้ดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่าคู่ต่อสู้มาน้ำหนักขาดถึง2ปอนด์เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยาย่าสิทธิ์ชอครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่ 1 เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทองเก้าพัชระยิมครับมาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือสายบีให้ลุ้นกัน 2 คู่นะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับเป็น มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 สายบีนัดแรกนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือพรเพชรสราชภูมิส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์สวนน้ำทานคีรีพิกัด 116 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงพรเพชรมา 116 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอนันต์มา 115.8 ขาดจุด2ความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงพรเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สราชภูมิที่เขตมีนบุรีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงและฟอร์มสดเลยนะครับ3ไฟต์หลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟต์ล่าสุดก็ชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก้ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก119 ปอนด์เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรอนันต์นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่ฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีที่จังหวัดกระบี่นะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับฟอร์มสดเก่งภูทรนะครับ3ฟอร์มสดนี้ก็ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่2นะครับซันเดย์สิทธิ์อดุลที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกรวมพลคนสมุยชก118 ปอนด์เมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดก่อนทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเรทนะครับเปิดมาช่วงแรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมิเป็นต่อในราคา5-3นะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมินะครับผมดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบดูดีกว่าแต่ว่าฟอร์มนี่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยเก่งจากเวทีภูธร3ไฟหลังสุดนี่ฟอร์มสดก็จริงแต่ว่าเป็นการชกที่เวทีภูธรทั้งสิ้นนะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงของทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพรเพชรสราชภูมิครับเรทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงพรเพชรสราชภูมิเป็นต่อ 5-3 คุณนิชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสราชภูมิครับ มาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 สาย B นัดแรกอีก 1 คู่นะครับฝ่ายแดงก็คือขุนเดชพอพิมพ์อ่อนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระพิกัด 116 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงขุนเดชมา 115 ขาด 1 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกนะครับมาเหยียบตาชั่ง 120.4 ลด 4.4 เลยนะครับสุดท้ายก็ลดน้ำหนักไม่ลงนะครับแพ้บนตาชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นการชกกันนอกรอบนะครับทางด้านฝ่ายแดงขุนเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พอพิมพ์อ่อนนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงเข่าในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเม็กซิกันวันของอม WKO นะครับที่ตะวันนาชก127 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม ปี 68 กลางปีที่ผ่านมาเลยนะครับไฟนี้ก็เรือเวทีไปประมาณ 8 เดือนเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกเป็นนักชกจากมหาสารคามนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกกันทระที่มหาสารคามนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้2ไฟชนะ1ไฟล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่2ฟ้ามงคลสอโชคมีชัยที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชก120 ปอนด์เมื่อวันที่21 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับคู่นี้เรทเปิดมาช่วงแรกๆนี่เปิดไข่ต่อรองนะครับคู่นี้ออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระนะครับลดน้ำหนักไม่ลงวันนี้ชกกันนอกรอบได้เปรียบน้ำหนักนะครับและคู่ต่อสู้ทางด้านฝ่ายแดงคุณเดชมาน้ำหนักขาดอีก1ปอนด์ด้วยดูว่าได้เปรียบน้ำหนักครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกลูกกันทระครับเรทหลังชั่งนี่เปิดไข่ต่อรองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกลูกกันทระครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงคือจอมโหด JP Power ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตมพิกัด122 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดมา 122.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลมา 122 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงจอมโหดเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับนอกได้ใดดีนะครับสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบุดุดันนะครับ3ฟอร์มสุดกอแพ้1ชนะ2ไฟล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรแสนสุขชดบางแสนที่เวทีช่อง7ชก122 ปอนด์เมื่อวันที่14 ธันวาคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าไหนปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันนะครับ3ฟอร์มสุดกอแพ้2ไฟชนะ1ไฟนะครับล่าสุดก็พลิกแพ้น็อกยกที่5เกาะเต่าโกลิตะมวยไทยที่เวทีช่อง7ชก121 ปอนด์นะครับวันนั้นเกิดอุบัติเหตุไหล่หลุดไม่สามารถชกต่อได้นะครับจึงพลิกแพ้น็อกไปในยกที่5เมื่อวันที่20นะครับกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับคู่นี้เรทเปิดมาช่วงแรกก็คู่ขี้นะครับใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับผมดูว่าอาวุธครบเครื่องหลากหลายกว่ามีทั้งนอกมีทั้งในนะครับโดยเฉพาะวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเรทหลังชั่งใครต่อรองชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคือยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์อ่อนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยพิกัด112 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้ายอดเหล็กแหลมฝ่ายแดงนะครับมาเหยียบตาชั่ง 113.2 ลด 1.2 นะครับไปลดกลับมาเหยียบตาชั่งครั้งที่ 2 ก็ยังติดอยู่อีกจุด2นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้องลดถึง2รอบเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3มาเหยียบตาชั่ง 111.4 ขาดไปจุด6ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงยอดเหล็กแหลมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พอพิมพ์ออนนะครับดีกีนะครับแชมป์ปูนเสือครั้งที่ 24 เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงแข้งซ้ายแรงนะครับวงในขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงศอกคมนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับชนะ ที่เวทีช่อง7สีแห่งนี้ 6 ไฟติดต่อกันแล้วนะครับไฟนี้ถ้าชนะจะครบ 7 ไฟแล้วก็จะคว้าเสื้อสามารถเลยนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่ 3 อนันตชัยลานามอเตอร์ไซค์นะครับที่เวทีช่อง7ชก113 ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ด้วยนะครับชนะน็อกอนันตชัยแล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชร3เป็นนายโชคจากประเทศฝรั่งเศสนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยที่จังหวัดประจวบนะครับเป็นมวยขวาประเภทบู๊เปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดขวาคอปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงบู๊ดุดันกระแลกกาสวนนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟล่าสุดนี่สะดุดแพ้คะแนนนิธิกร JP Power ที่ศึกวันลุมพินีชก112 ปอนด์เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับคู่นี้เรทเปิดมาช่วงแรกนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยนะครับชอบไปที่ลูกบูลูกสู้นะครับวงนอกฝีมือมวยอาจจะดูเป็นรองเสียเปรียบนะครับแต่ถ้าประกบวงในผมดูว่าเข่าในทำได้ดีกว่าและเป็นประเภทบูเปิดเกมชวนทะเลาะขยันออกอาวุธนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชร3เพชรมวยไทยครับเลนหลังช่างเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินเพชร3เพชรมวยไทยเป็นต่อ5-4คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงพรเพชรสอราชภูมิคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพรเพชรสอราชภูมิกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับคู่ที่2เลทเปิดใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชนะศึกลูกกันทระชกกันนอกรอบนะครับเนื่องจากว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินลดน้ำหนักไม่ลงนะครับวันนี้ชกนอกรอบได้เปรียบน้ำหนักครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินยอดชนะศึกลูกกันทระคู่ที่3เลทเปิดใครต่อรองคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเป็นมวยครบเครื่องมีนอกมีในนะครับวงนอกน่าจะทำได้ดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่ที่4เวกนำรายการเลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชร3เพชรมวยไทยคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชร3เพชรมวยไทยนะครับวงนอกอาวุธมวยดูเสียเปรียบแต่ว่าวงในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับและขยันออกอาวุธมากกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชร3เพชรมวยไทยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงพรเพชรสอราชภูมิครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ